สบายดีพี่น้อง โอ้ กลับมาแต่วัดพี่น้องเอ้ย กลับมาแต่วัด ก็มากินส้มตำ เพิ่นตำให้กิน ส่วงแน่ๆ โอ้ ไคแน่อยู่พี่น้องเอ้ย ไคแน่ละ มื้ออื่นก็ตื่นแต่เช้า เก็บดูก
มื้อเนาะ
ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่ซอยทำบุญมา คันบ่มีพี่น้องก็ โอ้ จักสิว่าจั่งใดโลด
หลายคน
แม่น หลายคน อยู่นี่ก็บ่มีพี่น้องที่อยู่ใกล้กัน พี่น้องเขา เอื้อยผู้นี่แหละ คันบ่มีเอื้อยก็ โอ้ย จะว่าจั่งใด สู้กัน โอ้ย สองคน สามคนทั้งอ้าย สี่คนทั้งน้องมอสอยู่นี่ โอ้ ถือว่าอุปสรรคที่ใหญ่หลวงพี่น้องเอ้ย กลับเมือบ้านก็จะได้ไปบวช
เพิ่นท้วงบ่
เพิ่นท้วงให้บวช ถ้าบวชก็ประมาณ สิบวชประมาณ 2 ทิศ บวช 2 ทิศ ประมาณนี้ก็คือสังฆทานอิหยังแล้ว แล้วเฮาก็สิบวชอยู่วัดนาโมงหั้นแหละ วัดบ้านนาโมง ว่าพระมหาเพิ่นท้วงมาว่าให้บวชเด้อ เมือฮอดบ้านให้บวชเด้อ เพิ่นว่า เอาจัก 15 มื้อ ก็เลยว่า อ่ะ ตัดสินใจบวช เพราะว่าเฮาบ่ได้จูงเพิ่นเด้ บวชให้เพิ่นเชื่อ เมื่อคืนนี้บ่ได้นอนเลย ได้นอนตอนตี 4 ประมาณ 20 นาที ตื่นมา 6 โมง เขาน้องมอสก็ไปล้างถ้วย น้องมอสกับอ้ายบินและล้างถ้วย โอ้ย อยู่นำกัน เพราะว่าไผก็เฮ็ดงานเนาะ รีดนมงัวเนาะ
ลุกบ่ขึ้นเลยนะเจ้านี่ ไปล้างถ้วย <laughs> ลุกบ่ขึ้นเลย
มื้ออื่นก็ยังบ่ได้เมือดอก อาจสิเป็นวันเสาร์พู้นล่ะพี่น้อง สิได้กลับ
ถึงวันที่ 29 พอดีบ่
ถึงมื้องานบุญ บ่ได้โทรหาทางบ้านเลย โทรหาทางบ้านมันก่อน
ได้แล้วบ่ทางบ้าน
โทรหาทางบ้านก่อนพี่น้องเอ้ย พากันเฮ็ดอีหยังอยู่ โอ้ย
โคตรเผ็ดเลย โอ้ ตัวอีหลี
ไปตำบักหุ่งเนาะ ไปทางบ้าน ไปเก็บผักคะมา ได้ผักคะมาแต่ไสกับผักโหระพา
โอ้ โคตรงามเลย แกงหน่อไม้เด้ งาม
แต่ว่าเพิ่นก็มีหน่อไม้แกงอยู่เนาะ เนาะ
มีหยังวะ
บ่คงเด้
เป็นสวนแน่เลย เป็นสวนหมู
สวนน้ำตาล โทรหาทางบ้านก่อน มีไผออนอยู่บ่
มื้อแลงยังสิซุ่มไว้อยู่บ่ มื้อแลง ยังสิซุ่มไว้อยู่
เวียกตัวนี้เด้ เอาหลวงพ่อมาเฮ็ดพิธีนั่นนี่
อันนี้
แล้วก็สิตัดห้องน้ำห้องนั้นออก เพิ่นก็สิทุบ
อ๋อ ตัวนี้นะ เวียกตัวนี้ไปนี่
หลวงพ่อมาสูตรแล้วก็อีหยังนี่ได้ สูตร
ก็สิเอาห้องน้ำออก
ตัดห้องน้ำออก เพราะว่าเพิ่นผูกคออยู่ในหลังนี่แหละ ห้องน้ำอยู่ในหลัง หลังในนี่แหละ เพิ่นสิมาทำพิธีต่อ สูตรห้อง เอาหลวงพ่อมาสูตร มาสูตรมาหยังแล้วก็ทุบห้องน้ำออก อันนี้ก็อ้าย เลาสิไปแหย่ไข่มดแดงเลา เลามานั่งพักผ่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ เลาสิไปแหย่ไข่มดแดง มีอยู่บ่เด้ โอ้โธ่ คูลงโคบๆเลยแม่ไข่มันน่ะ ฮังน้อยๆนี่นะ ไข่คูลงโคบๆเลยนะ นี่ก็เป็นฟาร์มงัวพี่น้องเอ้ย งัวสาวอันนี้ มีเสยนะ ป๊าดโธ่ มันคือหลายฮังแท้ แหย่ไปกินนี่เด้อแนวใด เจ้าเคยมาแหย่อยู่บ่นี่ เอ้า มันตกออกลงมาเลย
เคยแต่อยู่บ้านนี่แหละ อยู่นี่มันแหย่ เขาเจ้าว่าอยู่พี้หลายกว่าอยู่บ้าน แม่น เขาว่า ก็คือเนาะ ได้หลายอยู่ไปเบิ่ง
คือเห็นนี่แหละ
โลละ 1,000 ปลาย โลละ 2,000
ก็มีคนไปแหย่ขายอยู่บ่เนาะ
อ้ายตัวผู้คนโหลดผู้ละหลุดนำมาคืนเนี่ย เราไปแล้วว่ะ ไป หลายเนาะ
โอ้โห มีแต่ไข่ตึงๆ ตกปุกๆลงเลย มันได้กินอาหารไก่ฟาร์มงัวบ่ มันยังใหญ่ปานนี้ ป๊าด สิไปกัดงัวซะเนาะ ยังจักฮังวะ พอกินไปจักเนาะ
ดอกหลาย
อ้าว เจ้าคือฮู้ว่ามันมี หรือว่ามันเป็นตามีบ่
กกหมากอันนี้
หมากส้ม
ต้นมะขามเนี่ย
มะขาม มะขาม ขามแป มะขามหยัง
แซ่บเลยมะขาม
อยู่นี่ก็มีต้นกระถิน แต่ว่าต้นไม้ทางบ้านเฮาน่ะบ่มี ต้นจิกต้นฮังบ่มี กินยังหมด สิแหย่ไปก้อยนี่อ้าย คิดอยากบ่ แหย่ไปก้อย
เป็นอาหาร กินอาหารบ้านเฮาอยู่
กินแต่หมู กินแต่หยังก็
แม่น
เบื่อเนาะ เจ้ามาอยู่จักปีแล้วอ้ายบ่อนนี้
อันนี้
ยังทันฮอดปีบ่
อยู่นั่นอยู่ฮอดปี
อ๋อ แต่ว่าเจ้าอยู่มาหลายบ่อนแล้วบ่อยู่แถวนี้ อ๋อ ลาวก็สิกลับคือกันพี่น้องเอ้ย กลับมื้อวันเสาร์หรือว่าแนวใดแหละ
คนโสดมันเฮ็ดงานมันบ่ปกติ
<laughs> เออ ปกติคนโสด อยากไปก็ไป
แล้วก็สิใช่อยู่
อยากไปก็ไปเด้เนาะ ได้หลายเติบแล้วบ่ หนักอยู่ เฮ็ดจั่ง แม่นเอาติแหละ ต่อยมะขามแป ป๊าด เบิ่งดู ป๊าด กินบ่เบิดแล้วอ้าย กินบ่เบิดแล้ว กระโดดแท้ บ่มัก ป๊าด เป็นโลเลยบ่จักนั่นก็ได้ โอ้ คันบ้านเฮาไปหลายนะคัก บ่อึดอยู่บ้านเลย บ้านเฮามันบ่ยังแต่คนแหย่ขายเนาะ คนหลาย อ๋อ สิเป็นภูเขา โอ้ โอ้ ป๊าด
หลายบ่ฮะ
หลายอีหลี ป๊าด มีแต่ไข่ตุงๆ โอ้ ไข่ตุงๆ เลย โอ้โห ตกลงมีแต่ไข่ตุงๆ มันขึ้นมาอยู่บ่อนเดียวนี่เนาะ มันกัดเจ้าเด้อ มันไต่เจ้าขึ้นลงเด้อ ออกมาแม่ มันไกลเจ้าเบิดเลยนะ
ไข่ไหม
เยอะ
ต้องหายเนี่ย แป้งมันนะเนาะ แป้งมันเราอะคลุกๆๆ นั่นน่ะ
แต่ <laughs> มันจะไปกัดไข่